สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาชมพระกันต่อนะครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยาม ซึ่ง ผมได้สะสมรวบรวมไว้ นะครับ ทุกภาค แล้วก็มีทั้งพระ เกจิมีทั้งพระครู นะครับมีทั้งเทวรูป แล้วก็ พระเครื่องพระบูชานะครับ แล้วก็เครื่องรางของขลังของพวกตะกรุด นะครับหมากคุยอะไรพวกนี้ นะฮะก็มีหลากหลาย ก็เอาออกมาให้ท่านชมค่อยๆดูกันไปนะครับมีหลายๆคลิป แล้ว ถ้า อันไหนที่พูดผิดไปก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ใช่เซียนแต่อยากเอามาให้ชมกันว่าพระผมเก็บไว้เนี่ย คือบางอย่างเนี่ย ที่จะให้ดูเนี่ยคือไปบูชามาจากวัด เอาไปให้เซียนดูบอกเป็นพระที่เลียนแบบก็ผมไปบูชามาจากวัด ผมถึงบอกไงเขาว่า ผมไม่เชื่อเซียนนะครับแล้วก็ เซียนทั้งหลายเนี่ย ก็อยู่ที่ตาเขาอะครับ แล้วเขาจะตีไปทางไหนก็ ตามใจเขาอะครับเขาถือว่าเขาเป็นเซียนนะ ก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับ และอย่างหนึ่งผมก็เข้าไปถึง เซียนใหญ่ ระดับประเทศในกรุงเทพก็เคยเจอกันมาแล้ว นะครับ บางอย่างเราก็อายุเราก็มากนะครับคือเราก็ลองนะครับว่า เราเอามาจากวัดเนี่ยดูที่เขาจะตีเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พระของปู่ของย่าของพ่อ ของตาเนี่ยที่เก็บไว้ ตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบเมื่อสมัย เขาใช้มาก็ตั้งแต่เป็นหนุ่มฮะถ้าพวกปู่พวกย่าผมอยู่นี่ก็อายุเป็นร้อยอะครับนะ100 กว่าปี เพราะฉะนั้น100 กว่าปีนี่ ตอนนั้นที่ผมศึกษายังไม่มีพระที่เลียนแบบนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่ เขาให้กันเฉยๆแล้วก็คนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เอาพระเข้าวัดนะครับ นะอย่างเช่น ยุคพระนเรศวรเนี่ย เขาแจกให้กับทหารที่ไปรบเสร็จแล้วเขาก็เอามาคืนใส่ พระนเรศวรเขาไม่ได้เก็บหรอกแต่เขาก็ไปใส่กุใส่อะไรของวัดใครวัดมันบางที นางพญาเงี้ยไปขึ้นที่สุพรรณก็มีสิงห์บุรีลพบุรีมีทั้งนั้นนะครับ ที่ลำปางนี่ก็มีเชียงรายก็มีเพราะทำไมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นทหารแล้วพอนั่นเสร็จแล้วเขากลับไปแล้วเขาไปใส่ กุใส่เจดีย์ไว้รวมกับพระที่เขาสร้าง นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับคลิปนี้ก็มาชมพระ ซุ้มกอนะครับเนื้อซุ้มกอเนื้อดินที่เป็นพระ เบญจภาคีนะครับ อีกองค์หนึ่งนะ พระเบญจภาคีเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5องค์ด้วยกันคือ สมเด็จ นะครับวัดระฆัง 2ซุ้มกอ 3พระรอด 4ผงสุพรรณ 5นางพญาพิษณุโลกนะครับ แล้วเนื้อเขาจะมีเหมือนกันหมดเลยถ้าเป็นพระกุแท้เนี่ยเขาจะมีแร่นะครับ อย่าง ซุ้มกอเนี่ยกับพระรอดเนี่ยจะมีแร่ดอกมะขาม เนื้อจะออก เป็น เงา มันแต่แห้ง นะครับแล้ว พระรอดก็เช่นเดียวกันเพราะ พระสองตระกูลเนี่ย เขาใช้เนื้อดินเผากับ พวกว่านพวกเกสรดอกไม้พวกนี้นะครับ เขาจะใส่มาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกุ อย่างพระรอดเนี่ย ก็พันกว่าปี นะครับ ถ้าเป็นของ ซุ้มกอเนี่ยก็หลายร้อยปีนะครับ พระรอดนี่จะเป็น แล้วก็ ซุ้มกอเนี่ย แล้วก็ผงสุพรรณเนี่ย จะเป็น ฤาษีนะครับเป็นคนสร้าง เดี๋ยวมาชมกันทีละองค์ วันนี้มาให้ชม5องค์ด้วยกัน ครับเนี่ยครับดูเนื้อนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เจ้าเงาะนะครับ พิมพ์เจ้าเงาะ นี่ครับองค์เจ้าเงาะเขาจะหูยาน เนี่ยหน้า นั่งสมาธิ แขนจะล่ำบึกนะครับ อันเนี้ยหลายตังนะครับนะ เนี่ยครับถ้าไปอยู่ในเซียน ที่มีชื่อเสียงดังๆเนี่ย ระดับประเทศเนี่ยโอ้โหเขาขายเป็นล้านครับเนี่ย หลายล้านด้วยเป็น10 ล้านนะครับ องค์เจ้าเงาะเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มกอ ของวัดพิกุลเห็นไหม จะมีเนี่ยฮะมีแร่มะขามเนี่ย หูกระหนก ครับดูนะ ถ้าใครอยากจะดู ของแท้ๆ ก็เชิญนะที่บ้านผมสุโขทัยอยู่ห่างจากตัวเมือง4 กิโลหรือ ก็เอา Line ID แล้วก็ Facebook แล้วเบอร์โทรศัพท์ผมจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอ นะครับก็เล่น Line กันเล่น Facebook กัน แล้วอยากจะดูองค์ไหนให้ผมแกะออกจาก ตลับ กรอบสแตนเลสเนี่ยถ่ายไปให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างเนี่ย ได้เลยนะครับแล้วก็มาแบ่งปัน กันในราคาพอ ที่เช่าซื้อกันได้ ผมไม่ใช่สายการขายหรือเป็นเซียนพระนะครับ พอที่ผมมีพระมากเนี่ยเพราะว่าผมนี่ชื่นชอบพระมาตั้งแต่เด็ก สมัยเด็กๆเนี่ยผมจะไปวัดกับพ่อกับปู่กับย่าตลอด แล้วทำบุญตักบาตรที่หน้าบ้านเนี่ยตลอดเลยนะครับคือชื่นชอบพุทธคุณแล้วก็ พุทธศิลป์นะครับเนี่ยเห็นไหม คือซุ้มกอเนี่ยแต่ละกุก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ มีวัดบรมธาตุนะครับ มีกุฤาษีวัดพิกุล แล้วก็หลายกุนะกุทุ่งเศรษฐี นะฮะพวกนี้ อันนี้ครับดูนะฮะผิว แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับเนี่ย นะครับ รับชมกันนะครับ แล้วก็โทรมา พูดมาคุยกันนะ เนี่ยครับ หรือ ก็มีบางคนนะครับบางคน ก็ ขับรถจากกรุงเทพมั่งจากโคราชมั่ง จากชัยนาทมั่งจากเชียงใหม่มั่งวิ่งมา ดูพระที่บ้านผมนี่แหละนะครับก็ได้ เช่าซื้อบูชากันไปนะครับในราคาพูดคุยกันนะครับนะอยากจะได้เอาไปขึ้นคอเป็นพุทธคุณหรือเอาไป ขึ้นคอเพื่อให้เป็นพุทธคุณรักษาปกปักรักษาแล้วก็ สะสมกันไว้นะครับ นับจะหายากนะครับพระกุที่ออกมาเนี่ย หลายร้อยปีเนี่ย ก็จะหายากเพราะว่าคนต่างชาตินั้นทั้งแถวไต้หวันเนี่ยทั้งคนจีนอะไรพวกเนี้ยเขาจะมาเช่าซื้อกันบ้างแล้วในราคาสูงด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับ ผู้ที่ชื่นชอบพระนะครับขอบคุณครับ